นี่ดูกระจังหน้าหน้าตารู้เลยนะครับว่าเป็นรถไฟฟ้าแน่นอน นี่มุมมองจากทางด้านข้าง TravoE นี่จุดชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ นี่ตำแหน่งหัวของการชาร์จไฟดูใช้แบบไหนกันบ้าง Type 2ได้แน่นอน มีชุดกล้องมองรอบคันด้วย 360 องศา นี่พามาดูด้านท้ายของ TravoE มีออปชันมาให้ครบเลยกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ ถอยหลัง 4 จุดด้านหน้า 2 จุด นี่มาแอบดูด้านท้ายของ TravoE ดูเพลาท้าย ดูคานเหล็กกันกระแทก แล้วก็ดูแหนบ 4 แผ่น เปิดมาด้านหลังมีแอร์ด้านหลังพร้อมช่อง USB-C 2 จุด ภายในแพ็กเกจหนังหรูหรา หน้าจอเครื่องเสียงใหญ่ 12.3 นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์มีแสดงผลข้อมูลขนาด 12.3 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องปรับอากาศมีแยกซ้ายขวานู่น ปุ่มกดเปิดระบบอยู่ทางด้านนู้น นี่ชุดตำแหน่งคอนโซลกลางของ Revo E มี USB-C ให้ด้วย 2 จุด ปิดการล้อลื่น ช่วยลงทางลาดชัน โหมดการขับขี่ต่างๆ มี Wireless Charger โทรศัพท์มือถือ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold เกียร์ไฟฟ้าเหมือนเอาผาดเลย กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ คันนี้มากับพละกำลังขุมพลัง Dual Motor ขนาดกำลังสูงสุด 196 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 205 นิวตันเมตรที่ล้อหน้า 269 นิวตันเมตรที่ล้อหลัง แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน ขนาด 59.2 กิโลวัตต์อาว fast charge AC 10 กิโลวัตต์ DC 125 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ไฟฟ้าแบบ All Wheel Drive ชอบกันไหมเราตัดสินใจกันดูนะครับ